สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Game Room วันนี้พบกับผมพี่มิก หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมช่วงนี้ผมถึงไม่ค่อยทำวิดีโอเลย ซึ่งเหตุผลหลักที่ทำให้ผมไม่ค่อยได้ทำวิดีโอในช่วงนี้นะครับ ก็มาจากเกมในหัวข้อของวิดีโอวันนี้นั่นเอง นั่นก็คือ Warhammer สี่สิบ ศูนย์ Kill Team ซึ่งแม่งเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมเสพติดสุดๆไปเลย วันนี้ก็เลยว่าจะมาทำคลิปนะครับว่าทำไมคุณถึงควรเล่น Kill Team แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเนี่ยว่าทำไมคุณน่าจะเล่นเกมนี้ เราไปดูก่อนดีกว่าว่าไอ้เกมนี้เนี่ยมันคือเกมอะไร Kill Team เป็นเกมอีกรูปแบบหนึ่งของ Warhammer สี่สิบ เค ซึ่งแทนที่จะเป็นการต่อสู้สงครามเต็มรูปแบบที่คุณควบคุม unit เป็นร้อยๆตัวนั้นสำหรับ Kill Team จะเป็นการต่อสู้ของทีมขนาดเล็กที่มีตัวละครให้เราควบคุมประมาณ สี่ถึงสิบ ตัวสำหรับใน สี่สิบ เค เนี่ยเราจะควบคุมทหารเป็นหน่วยๆนะครับ แต่ว่าใน Kill Team เนี่ยเราจะควบคุมตัวละครเป็นตัวๆไปเลย ซึ่งในกลุ่มที่ผมเล่นเนี่ยก็มักจะเทียบกันง่ายๆนะฮะ ถ้าการเล่น Warhammer สี่สิบ เค เกมใหญ่เนี่ยเป็นการเล่นเกมแบบ อาร์ ที เอส เช่นเกม Red Alert ที่เราควบคุมกองทัพใหญ่ๆมาสู้กัน Kill Team ก็คือการซูมเข้าไปในการต่อสู้ระหว่างหน่วยเล็กๆของกองทัพนั้น และเปลี่ยนจากการเล่น Red Alert เป็นการเล่น เอ็กซ์คอม แทน ซึ่งถ้าเกิดเราเล่นอีกโหมดหนึ่งของ Kill Team เนี่ยที่เป็นโหมด Into the Dark หรือว่าโหมด Close Quarter นะครับที่เป็นการต่อสู้ในห้องเล็กๆที่ขวางกันด้วยประตูเท่านั้น เหมือนกับการเปลี่ยนไปเล่นเกม Rainbow Six Siege เลยทีเดียว แต่ว่าถึงจะเป็นเกมเล็กก็ไม่ได้หมายความว่าความดุเดือดจะเล็กลงแต่อย่างใดนะครับสำหรับ Kill Team เป็นเกมที่ผมว่าทำระบบออกมาได้ค่อนข้างดีเลย เพราะว่าในแต่ละรอบเนี่ยคะแนนที่มันแพ้ชนะเนี่ยมันจะเฉือนกันแค่ไม่กี่คะแนนเท่านั้นเอง ดังนั้นทุกการตัดสินใจเคลื่อนไหวของเราเนี่ยจะมีความสำคัญเป็นอย่างมาก และคุณสามารถแพ้ได้ด้วยความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ โดยเพราะว่าเกมนี้เนี่ยตามชื่อเลยนะครับมันคิวกันกระจุยกระจายมากเลยนะครับพลาดนิดเดียวเนี่ยตายครึ่งทีมได้เลยทีเดียว ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงในเกมใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าจะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าในขณะที่เกมใหญ่นั้น คุณใช้ turn ของคุณเพื่อเล่นกองทัพของคุณทั้งหมด ก่อนที่จะเปลี่ยน turn ไปให้ผู้เล่นฝั่งตรงข้าม เล่นกองทัพของเขาทั้งหมด จบเป็นหนึ่ง turn สำหรับ Kill Team จะเป็นระบบสลับกันเล่น เช่น คุณเล่นหนึ่งตัว เขาก็ได้เล่นหนึ่งตัว คุณเล่นหนึ่งตัว เขาเล่น คุณเล่น เขาเล่น ดังนั้นตัวเกมเนี่ยจะมีความ dynamic มากขึ้น ซึ่งก็เป็นจุดที่ผมชอบกว่าเกมใหญ่นะครับ ในเกมใหญ่เนี่ยพอถึงตาของฝั่งศัตรูเนี่ยเราก็นั่งรอให้เขายิงตัวของเราให้หมด turn ของเขานะครับ จึงจะถึงตาเรายิงตัวของเขาบ้าง แต่ว่าใน Kill Team เนี่ยมันคือการสลับกันยิงทุกตานะครับ ดังนั้นแผนที่เราวางเอาไว้ตอนแรกเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ผลก็ได้ เพราะว่าพอเราเริ่มเดินไปแล้วเนี่ยตัวละครของฝั่งศัตรูเขาไม่ได้เดินตามแบบที่เราต้องการนั่นเอง ทีนี้ก็มาถึงคำถามถัดไปว่าเกม Kill Team เหมาะกับใครคำตอบเลยนะครับก็คือเหมาะกับทุกคนนั่นแหละครับ แล้วก็เหมาะมากถ้าเกิดคุณเป็นคนที่สนใจอยากจะเข้าวงการ Warhammer มาตั้งนานแล้ว อย่างที่รู้กันว่า Warhammer นั้นเป็นงานอดิเรกที่แพง แต่สำหรับ Kill Team ถ้าไม่นับพวกอุปกรณ์ Official ตัว map ตัว terrain ทั้งหลายแน่ สิ่งที่คุณต้องใช้ในการเล่นจริงๆ ก็มีเพียงแค่ตัว Kill Team เท่านั้นเอง ซึ่งตัวทีมทีมหนึ่งเนี่ยก็จะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ช่วงประมาณ สองพัน บาท ซึ่งก็ต้องขอย้ำว่าถ้าเทียบกับ hobby อื่นๆเนี่ยมันก็อาจจะดูแพงนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับเกมใหญ่ของ Warhammer โฟร์ตี้ เค เนี่ย สองพัน นี่เป็นอะไรที่ถูกมากนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องพูดตรงๆเลยว่าต้องทำใจนะครับ ถ้าอยากเข้ามาเล่นวงการ Warhammer เนี่ย คุณจะต้องมีเงินเก็บในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะ ถ้าเทียบกับเกมใหญ่เนี่ย Kill Team ถือว่าถูกมาก จริงๆมีวิธีคิดแบบเพื่อนผมอีกคนนึงนะครับที่น่าสนใจเลยทีเดียวก็คือ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณซื้อ Kill Team แล้ว สองพัน บาท มันอาจจะรู้สึกแพงก็ให้คิดว่าคุณกำลังซื้อเกมเกมหนึ่งมาเล่นนะครับในคอมอย่างเช่นเกมคอมสมัยนี้เนี่ยราคามันก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ Kill Team ที่คุณซื้อมาเนี่ยคุณก็ได้โมเดลที่สามารถเอาไปเล่นเป็นเกมได้ ซึ่งพอคิดแบบนี้เนี่ยผมว่ามันก็ดูคุ้มค่าคุ้มราคานะครับกับเวลาที่เราได้จากการทำ hobby นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเริ่มตั้งแต่ต่อโมเดลทำสีจนถึงเอาไปเล่นนะครับในราคา สองพัน บาทนะฮะซึ่งถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อยู่ในวงการ Warhammer อยู่แล้วเนี่ยเผลอๆคุณอาจจะมี Kill Team อยู่ที่บ้านแล้วก็ได้นะครับโดยเฉพาะคนที่สะสมเหล่า Space Marine นั่นเอง แค่คุณเปิดตู้ของคุณนะครับแล้วนับ Space Marine ให้ได้ หก ตัวนะฮะคุณก็สามารถเล่น Kill Team ได้แล้วนะครับ กลุ่มต่อมาที่เหมาะกับการเล่น Kill Team ก็คือพวกคนหลายใจครับ ใช่ครับพวกคุณ พวกคุณนั่นแหละครับไอ้คนหลายใจ ซึ่งจักรวาลนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วย faction ที่น่าสนใจมากมายเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเล่นเกมใหญ่เนี่ย การที่คุณจะเปิดกองทัพใหม่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องเอ่อใช้เวลาและการลงทุนมหาศาลมากเลยนะครับ แต่สำหรับ Kill Team เนี่ยคุณสามารถสลับไปมาแบบวันนี้อยากเป็น Space Marine วันต่อไปอยากเป็น Tyranid แล้วอีกวันหนึ่งจะเป็น Orc นะครับ ก็สามารถทำได้ เพราะว่าการเปิดทัพเนี่ยมันก็แค่ซื้อกล่อง Kill Team อีกหนึ่งกล่องเท่านั้นเอง และสุดท้ายนะครับที่ผมว่าทำให้ผมชอบ Kill Team เนี่ยมากกว่าเกมใหญ่เลยก็คือ เกมนี้เนี่ยมันเหมาะกับคนที่ทำสีช้า หรือว่าชอบใช้เวลากับโมเดลหนึ่งตัวทั้งวันนั่นเอง เพราะว่าในเกมใหญ่เนี่ยคุณมีโมเดลที่ต้องทาสีเนี่ยเกือบ ห้าสิบ กว่าตัวนะครับ ดังนั้นการที่จะมานั่ง paint ให้มัน perfect ทุกตัวเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากนะครับ ผมเชื่อว่ามีคนทำแหละ แต่ว่าสำหรับ Kill Team เนี่ยด้วยสมาชิกของทีมที่มันมีน้อยมากๆเนี่ยอย่างเช่นแค่ หก ตัวเท่านั้น ผมก็สามารถใช้เวลาทั้งวันกับโมเดลแค่ หก ตัวนี้เนี่ยแล้วก็จะได้ทีมที่มีสีออกมาตรงตามที่อยากได้นั่นเอง นอกจากนั้นเกมนี้ยังเป็นเกมที่เหมาะกับคนมีเวลาเล่นน้อยด้วยนะครับ เพราะว่า Kill Team เนี่ยจากประสบการณ์ที่เล่นมาเนี่ย Kill Team ส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาเล่นจนจบเกมเนี่ยประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองถ้าเกิดเกมมันสูสีนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเกมมันแพ้แบบล้มกระดานไปเลยเนี่ย turn ที่สองก็จบแล้วครับและนอกจากเกมนี้จะเหมาะกับคนที่มีเวลาน้อยแล้ว มันก็เหมาะกับคนที่มีเวลาเยอะเช่นกัน นั่นหมายความว่าคุณก็สามารถเล่น Kill Team ได้มากขึ้นนั่นเอง ต่อมา ก็จะถึงคำถามที่อยู่ในใจหลายๆคนนะครับ ก็คือวิธีเริ่มเล่น Kill Team ผมหมายถึงทำยังไง สมมุติว่าอย่างผมเป็นคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย แต่อยากจะเล่นทำยังไง นับตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยตอนที่นั่งดูคลิปนี้อยู่เนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้าง ที่จะพาคุณจากตอนนี้ไปจนถึงตอนที่กำลังขยับโมเดลครั้งแรกสุดบนโต๊ะ Kill Team ได้ ซึ่งนั่นอ่ะเป็นจุดประสงค์หลักของวิดีโอนี้เลยนะครับ ผมอยากให้คนมาเล่น Kill Team กันมากขึ้น ถ้าเกิดให้ผมบอกขั้นตอนการสร้างทีมแบบปกติที่หลายๆคลิปอาจจะชอบทำกันเนี่ย เช่น ต้องซื้อตัวนี้ตัวนี้ต้องสร้างทีมแบบนี้ ต้องนู่นนี่นั่น กว่าจะได้เล่นนะครับ อีกนานเลยนะฮะ ดังนั้นวิธีที่รวดเร็วที่สุดที่จะทำให้คุณเข้าสู่วงการ Kill Team ได้ นั่นก็คือ ไปเล่นเลยครับ ใช่แล้วครับ คุณแค่เอาตัวของคุณเนี่ยไปที่ร้าน Warhammer ร้านไหนก็ได้ที่มีการเล่น Kill Team กัน คุณอาจจะมีทีมของคุณสักหนึ่งทีมก็ได้ หรือไม่ต้องมีเลยก็ได้ครับ เพราะว่าร้าน War Game ทุกร้านเนี่ย ร้าน War Game ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีกองทัพทั้งกองทัพให้ยืมเล่นอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการขอยืมแค่ Space Marine หก ตัวเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ easy มากเลยนะฮะ จากประสบการณ์ของผมเองเลยนะฮะ แล้วก็รวมกับการที่ได้ไปคุยกับหลายๆคนเนี่ย ก็คือคนที่เข้ามาในวงการ Warhammer ส่วนใหญ่ มักจะมีโมเดลทำสีเรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่ขาดไปอย่างเดียวก็คือยังไม่ได้ลองเล่นสักที บางคนมีโมเดลอยู่เป็นปีๆแล้วเนี่ยยังไม่เคยเล่นด้วยซ้ำอย่างตัวผมในอดีตก็เป็นเช่นนั้นเช่นกันนะฮะ ดังนั้นลองข้ามขั้นตอนไปก่อนเลย ไปลองเล่นก่อนได้เลย ซึ่ง Kill Team เนี่ยมันเป็นเกมที่มีพื้นฐานง่ายมากๆ เพียงแค่ สองสาม เกมคุณก็เล่นเป็นแล้ว นอกจากนั้นพอคุณได้ลองเล่นแล้ว คุณก็จะตรัสรู้เข้าใจทุกอย่างในทันที วิธีการสร้างทีมการอ่าน skill นู่นนี่นั่น สมองคุณจะเริ่มเชื่อมโยงปะติดปะต่ออย่างรวดเร็ว ถึงความเป็นไปได้ในการสร้างแล้วก็ custom ทีมของตัวเองขึ้นมา ดังนั้นลองทักแชทไปอย่างร้าน war game ที่อยู่ใกล้ๆคุณนะครับ แล้วลองถามดูว่าที่นั่นเนี่ยมีวันไหนที่มีคนเข้ามาเล่น Kill Team กันไหม หรือว่ามีสอนเล่นบ้างหรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่ในร้าน war game เนี่ยจะพร้อมสอนคนที่อยากเข้ามาลองเล่น hobby ใหม่อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ต้องขอความช่วยเหลือนะครับสำหรับคนที่เป็นเจ้าของร้าน war game ที่อาจจะกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ถ้าเกิดที่ร้านคุณมีแก๊งที่เล่น Kill Team หรือว่ามีการรับสอนเล่นเนี่ยรบกวนคอมเมนต์ร้านของคุณไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะกดไลค์นะครับ เพื่อให้คอมเมนต์เนี่ยมันเด้งขึ้นมาอยู่บนสุด เพื่อที่คนที่สนใจเนี่ยจะได้รู้ว่ามีร้านไหนที่อาจจะอยู่ใกล้บ้านพวกเขาบ้าง ก็ก่อนที่จะจากไปในวันนี้นะครับ ก็จะขอแนะนำ Kill Team หนึ่งทีมแล้วกัน ซึ่งทีมนี้เนี่ยอาจจะเป็นทีมที่คุณมีอยู่ที่บ้านแล้วก็ได้ นั่นก็คือเหล่า Space Marine จากกล่องสุ่ม ซึ่งกล่องสุ่ม Space Marine Hero นี้เนี่ยก็ได้ไปโผล่ในงานเกมงานต่างๆ ดังนั้นคนที่สนใจ Warhammer เนี่ยก็อาจจะซื้อสุ่มไปแล้วบ้างตัว สอง ตัวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทั้งกล่องนี้เนี่ยมันเป็น Kill Team หนึ่งทีมครับ ที่มีชื่อเรียกง่ายๆว่า Justian Kill Team นะฮะ ซึ่งเวลาที่ผมสอนเพื่อนเล่นใหม่ๆเนี่ยผมจะชอบเอาทีมนี้ให้เขาเล่นครับ เพราะว่ามันเป็นทีมที่ใช้ระบบของ Kill Team ได้เกือบครบเลย ไม่ว่าจะเป็นปืนพลาสมาปืน Heavy Bolter แล้วก็ปืน sniper ที่ยิงในโหมด Silence ได้นะครับ แม้แต่คนที่ไม่รู้จัก Warhammer มาก่อนเลยเนี่ย แค่มองตัวละครก็พอจะเดาได้แล้วว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถเป็นยังไง ซึ่งถ้าเกิดคุณอยากได้ทีมนี้แบบครบทีมจริงๆเนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการซื้อเหมาทั้งกล่องนะครับ แต่ขอเตือนนิดนึงก็คืออย่าลืมถามทางร้านนะครับว่ากล่องนี้เนี่ยเป็นกล่องที่ครบทุกตัวหรือเปล่าซีลมาสมบูรณ์หรือเปล่า เพราะว่าบางกล่องเนี่ยที่มันแยกขายไปแล้ว สองสาม ตัวแล้วเอามาผสมกันใหม่เนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อเหมากล่องแบบนั้นไปนะครับคุณอาจจะได้ตัวซ้ำกันได้นะฮะก็อย่าลืมถามทางร้านดีๆก่อนที่จะซื้อนะครับซึ่งการซื้อเหมาทั้งกล่องเนี่ยมันก็คือราคาเท่ากับ Kill Team หนึ่งกล่องนะครับดังนั้นคุณก็อาจจะไปเลือก Kill Team ที่เป็นกล่องส้มๆของทีมอื่นที่คุณสนใจก็ได้เช่นกัน หรือถ้าเกิดคุณไม่แน่ใจว่าจะเล่นทีมอะไรดีก็รอก่อนก็ได้ครับเพราะว่าในขณะที่ผมกำลังทำคลิปนี้อยู่เนี่ยทาง Games Workshop ก็ได้ประกาศ Edition ใหม่ของ Kill Team ออกมาแล้วนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะมาถึงในเดือนตุลาคมนะฮะเวลามี Edition ของเกมออกมาใหม่เนี่ยเขามักจะมีกล่องสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ราคาจะถูกกว่าปกติเล็กน้อยเพื่อเป็นการชักชวนให้ผู้เล่นเข้ามาเล่นกันมากขึ้นแล้วนอกจากนั้นเนี่ยหลังจาก Edition นี้เป็นต้นไปเนี่ยพวกตัวกฎ Rules สำหรับการเล่นเกมนี้เนี่ยจะสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีไม่ต้องซื้อหนังสืออีกต่อไปนะครับก็เดี๋ยวพอกล่อง Hive Storm มาถึงเมื่อไหร่นะครับก็รอดูวิดีโอ Unbox ได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยผมรอสั่งแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ผมชื่อพิมิกและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณมากครับ